สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RB Review วันนี้เราจะพาไปดูรถกระบะที่หลายคนรอคอย กับโฉมใหม่ล่าสุดของ Isuzu D-Max ปี 2026 ที่เพิ่งมีข้อมูลหลุดออกมาและบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ Minor Change ธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบหลายปีเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ D-Max โฉม 2026 มาในรูปแบบใหม่หมดทั้งคันหน้าตาโฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าใหญ่ขึ้นและเส้นสายตัวรถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น ชัดเจนเลยว่าตั้งใจจะชนกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger และ Toyota Hilux อย่างตรงๆด้านข้างของตัวรถมีการปรับเส้นสายให้ดูแข็งแกร่งขึ้น มือจับประตูและกระจกมองข้างมีโครเมียมหรือสีเดียวกับตัวรถขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ล้อแม็กก็ดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นในบางรุ่นส่วนด้านท้ายก็ไม่แพ้กันไฟท้าย LED มาในแบบแนวนอนให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นมาดูภายในกันบ้างครับ ห้องโดยสารของ D-Max 2026 ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควร แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ทั้งหมดจอ Infotainment ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมหน้าปัดเรือนไมล์ก็เปลี่ยนมาใช้แบบดิจิทัลเต็มระบบในรุ่นบนๆแล้วครับ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมหลายฟังก์ชันเบาะนั่งก็ปรับปรุงใหม่ให้กระชับมากขึ้น ใช้วัสดุหุ้มที่ดูหรูขึ้นในรุ่นสูงสูงใครที่เคยบอกนะว่า D-Max ภายในธรรมดาเกินไปบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์แน่นอนครับด้านระบบความปลอดภัยก็ตามเทรนด์สมัยใหม่ มีระบบ ADAS ครบทั้งเบรกอัตโนมัติเตือนเมื่อออกนอกเลนควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และกล้องรอบคันในบางรุ่นซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นฟีเจอร์พวกนี้ในรุ่นพี่อย่าง MUX มากกว่าส่วนเครื่องยนต์ยังคงใช้ขุมพลังเดิมคือ 1.9 และ 3.0 DD Blue Power แต่มีการปรับปรุงในเรื่องการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียให้ดีขึ้น พร้อมเกียร์ที่ปรับจูนใหม่ให้นุ่มนวลและตอบสนองไวกว่าเดิม และมีข่าวลือว่ารุ่นไฮบริดหรือ Mild Hybrid อาจตามมาในช่วงปลายปี 2026 ด้วยครับราคาและกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยยังไม่แน่ชัด แต่คาดว่าเราจะได้เห็นตัวจริงในช่วงปลายปี 2025 หรือไม่เกินต้นปี 2026 นี้ครับ และแน่นอนว่าทาง Isuzu ก็น่าจะยังคงมีหลายรุ่นย่อยให้เลือก ทั้งตัวเตี้ยยกสูง 4 ประตูและรุ่นแต่งสปอร์ตแน่นอนครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับภาพรวมของ Isuzu D-Max โฉมใหม่ปี 2026 ถ้าใครกำลังมองหากระบะที่ทั้งแรง ประหยัดทนและมีดีไซน์ล้ำยุคมากขึ้น ก็น่าจับตามองรุ่นนี้ไว้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม RB Review ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ